โรงเรียนบ้านไผ่เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ได้ขับเคลื่อนโครงการ สุขาดีมีความสุข ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสภาพปัญหา จำนวนห้องสุขาไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน ซึ่งเดิม โรงเรียนบ้านไผ่มีสุขาบริการจำนวน ห้า จุด ห้องสุขา เก้าสิบสอง ห้อง เพื่อให้นักเรียนได้ใช้บริการห้องสุขาที่มีมาตรฐาน สะอาด และสะดวกในการเข้าใช้บริการ โรงเรียนบ้านไผ่ ร่วมกับสมาคมผู้ปกครอง ศิษย์เก่าและครู จึงมีแนวคิดในการก่อสร้างห้องสุขาขึ้นใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเรียน โดยมุ่งหมายให้เป็นห้องสุขาสำหรับให้บริการอย่างเท่าเทียม
ห้องสุขาในโรงเรียนมีหลายแห่ง บางแห่งยังมีสภาพที่ดี บางแห่งก็ชำรุดไปตามกาลเวลา การที่โรงเรียนมีห้องสุขาที่สะอาด ปลอดภัย และสะดวกสบายในการใช้บริการ นักเรียนก็จะมีความสุข และรู้สึกว่าทางโรงเรียนของเราให้ความสำคัญกับเรื่องสุขอนามัยนั่นเองค่ะ
โรงเรียนบ้านไผ่ ร่วมกับสมาคมผู้ปกครองศิษย์เก่าและครู โดยการนำของนายปิติติยาเดชาชัย ประธานคณะกรรมการร่วมพัฒนาอำเภอบ้านไผ่ภาคธุรกิจ นายสุรพลสุวรรณชาติ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่ จึงได้จัดงานครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีโรงเรียนบ้านไผ่ และกิจกรรมคืนสู่เหย้าชาวขกห้า ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อระดมทุนในการจัดสร้างห้องน้ำ เจ็ดสิบห้า ปี โรงเรียนบ้านไผ่
ห้องสุขา เจ็ดสิบห้า ปีโรงเรียนบ้านไผ่ ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวโรงเรียนบ้านไผ่ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการก่อสร้าง นอกเหนือจากอนุสรณ์แห่งความสามัคคีของชาวคกห้าแล้ว ยังเป็นพื้นที่ที่ให้บริการแก่นักเรียน ให้ได้ใช้ห้องสุขาที่ถูกสุขลักษณะ สะอาด ปลอดภัย และสวยงาม
การก่อสร้างห้องสุขา เจ็ดสิบห้า ปี โรงเรียนบ้านไผ่ ได้ดำเนินการจัดสร้างในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยใช้งบประมาณจากการระดมทรัพยากร เป็นเงิน สองล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าร้อยหกสิบ บาท และแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสุขาอนุสรณ์ เจ็ดสิบห้า ปี โรงเรียนบ้านไผ่ มีห้องสุขาทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ห้อง แบ่งเป็นห้องสุขาชาย ยี่สิบ ห้อง สุขาหญิง ยี่สิบ ห้อง และห้องสุขาสำหรับผู้พิการ หนึ่ง ห้อง ออกแบบให้มีความทันสมัย มีแสงสว่างเพียงพอ มีช่องระบายอากาศให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก มีสุขภัณฑ์ที่เหมาะสม มีการจัดแม่บ้านทำความสะอาด ซึ่งจะดูแลความสะอาดของห้องสุขาตลอดทั้งวัน
ห้องสุขา เจ็ดสิบห้า ปีโรงเรียนบ้านไผ่ ถือเป็นของขวัญต้อนรับการเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่คณะผู้ปกครองศิษย์เก่าครูและประชาชน มอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านไผ่ ซึ่งโรงเรียนมีแนวปฏิบัติให้ครูนักเรียนประชาชนทั่วไปที่เข้ามาติดต่อราชการ สามารถใช้บริการห้องน้ำแห่งนี้ได้ โดยมีพนักงานบริการที่จะคอยทำความสะอาดห้องน้ำแห่งนี้ตลอดทั้งวัน
โรงเรียนบ้านไผ่ มุ่งหวังให้ห้องสุขาอนุสรณ์ เจ็ดสิบห้า ปี โรงเรียนบ้านไผ่ เป็นห้องสุขาที่มีมาตรฐานสะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม จัดบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกห้องสุขา ให้บริการอย่างเท่าเทียม และเป็นพื้นที่แห่งความสุขของครู นักเรียน และประชาชนทั่วไป เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของโครงการ สุขาดีมีความสุข